สวัสดีเช้าวันพุธที่ 23 กรกฎาคมค่ะ ในชนีนิกิ 225 บวกแรงกว่า 2%รับข่าวคุณทรัมป์บรรลุข้อตกลงการค้ากับญี่ปุ่นด้วยอัตราภาษี 15%และกับเม็ดเงินลงทุน 550,000 ล้านเหรียญ รวมถึงการเปิดตลาดให้แก่บรรดาธุรกิจสหรัฐ พอร์ต Fund to Do เพิ่งปรับพอร์ต ลดความเสี่ยงเพิ่มสภาพคล่อง ท่ามกลางความร้อนแรงในบรรยากาศที่ดูเหมือนดีเกินไป เพื่อเตรียมพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ และวันนี้เห็นแล้วหนึ่งอย่างค่ะ คือน้ำมันดิบ Fund to Do ปรับพอร์ตสับเปลี่ยน KTST Plus ออกมา 1 ส่วน จากที่มีอยู่ 6 ส่วนไปเข้า KT Oil ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,191.75 จุด ลบ 1.36%มูลค่าการซื้อขาย 49,095 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับลงจากปัจจัยพื้นฐานยังไม่แข็งแรง หลังขึ้นมาได้เพราะ Liquidity และ Fund Flow เมื่อตลาดได้รับรู้ข่าวการเจรจาการค้าและผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ไปแล้ว รวมทั้งผลประกอบการกลุ่มแบงก์ออกมากลางๆ ทำให้เผชิญแรงขายออกมามาก ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 125,541 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.3% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.06% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 32 บาท 30 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าจากช่วงเช้าหลังมีข่าวที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการแต่งตั้งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ เนื่องจากตลาดเชื่อว่ามีแนวโน้มที่จะพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดแทบไม่ขยับ ท่ามกลางความกังวลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลนายกรัฐมนตรี คุณชิเงรุอิชิบะ หลังพรรคฝ่ายรัฐบาลพ่ายแพ้การเลือกตั้งครั้งใหญ่ ประกอบกับความไม่แน่นอนในเรื่องการเจรจาภาษีกับสหรัฐ นิกิปิดไปที่ 39,774.92 จุด ลบ 0.11% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกด้วยรับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มก่อสร้างและกลุ่มพลังงานไฟฟ้า หลังจากรัฐบาลจีนประกาศโครงการสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกในทิเบต เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,581.86 จุด บวก 0.62% ค่ะ ทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคาร ส่วน S&P 500 ขยับขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่นักลงทุนจับตารายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ซึ่งรวมถึงบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ และยังคงติดตามความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและบรรดาประเทศคู่ค้า ดาวโจนส์ปิดที่ 44,502.44 จุด บวก 0.40% S&P 500 ปิดที่ 6,309.62 จุด บวก 0.06% และ NASDAQ ปิดที่ 2892.68 จุด ลบ 0.39% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันอังคาร โดยตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวลงแรงที่สุดในรอบ 2 เดือน หลังรายงานผลประกอบการของบริษัทหลายแห่งออกมาต่ำกว่าคาด และความหวังต่อการบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและสหภาพยุโรปเริ่มลดลง ซึ่งกดดันบรรยากาศการลงทุน CC40 ปิดที่ 1,444.41 จุด ลบ 0.69% DAX ปิดที่ 24,041.90 จุด ลบ 1.09% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,023.81 จุด บวก 0.12%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐ หลังจากธนาคารชั้นนำอย่าง Goldman Sachs ได้ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจในปีนี้ เนื่องจากผลกระทบของมาตรการภาษีศุลกากร ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารลงไป 1.47% ปิดที่ 66 ดอลลาร์ 21 เซนต์ต่อบาร์เรล ท่ามกลางความหวังที่ลดน้อยลงเกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและสหภาพยุโรป ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าสงครามการค้าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก และความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะลบไป 0.9%ปิดที่ 68 ดอลลาร์ 59 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันอังคาร เนื่องจากความไม่แน่นอนด้านการค้าเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะราคาทองคำยังได้รับปัจจัยบวกจากการอ่อนค่าของสกุลดอลลาร์และการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและประเทศคู่ค้า ก่อนที่จะถึงกำหนดเส้นตายในวันที่ 1 สิงหาคม สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมบวก 1.1% ปิดที่ 3,443 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ ยอดขายบ้านมือสองเดือนมิถุนายนสหรัฐ และสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์จากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ